สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ อยู่กับผมครับ Fury Anderson วันนี้อยู่ในเกม Ben ten Protector of Earth นะครับ part ที่ สิบแปด ได้ไหมโอเค จัดไปครับฐานขุดเจาะน้ำมันครับ เทนนิสันนะครับเอ่อตามเกวนมานะครับ ก็คือพวกเราเนี่ยตามเกวนมามาที่ฐานขุดเจาะน้ำมันนะครับ น่าจะถูกทิ้งร้างนะครับปูแม็กนะครับ เตรียมครับราชบักเก็ตนะฮะตะลุยน้ำตะลุยบกข้ามทะเลนะครับ จะไป ไปกระทืบเอนิโมกันนี่ฮะฐานขุดเจาะเองด้วยโอ้ย อันนี้ผมไม่เรียกลุยปะมึงเรียกนั่งแพมาวะเนี่ยไหนบอกตะลุยน้ำตะลุยบก
Avast ye swabbies and swash me buckles.
โอ้โหปู่อันนี้ปตทเป็นสปอนเซอร์ป่ะเนี่ย ฮะ
Someone's gonna get a taste of my four-fisted knuckles.
เดี๋ยวต้องเจอ หมัดโฟ อาร์มสักสี่หมัด
Ben, stay focused. This isn't a pleasure cruise we're on.
เบนตั้งใจไว้ นี่เราไม่ได้มาเที่ยวเรือสำราญนะ
There's some sort of subspace transmission emitting from this refinery.
มี สัญญาณอวกาศบางอย่างส่งมาจากตรง นี้
I'll see if I can track it while you find Doctor Animo.
จะ ดูว่าจะตามแอนิโมได้ไหม
Yeah.
อ๋อโอเคโหต้องมันมี ไอ้นี่ ด้วยเหรอ
I'm proud of you, Ben. Your cousin needs you,
โอ้ ภูมิใจในตัวหลานนะเบน
and you can do it.
แล้วก็นั่นญาติเธอนะทำได้ทำไม่ดีละได้ครับปูไปไปตามญาติเราคืนครับโอเคใช้ accelerate โอ้น่าจะได้น่าจะยากแน่เลยด่านนี้โหมาแล้วครับอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิ้มมาเลย
You've arrived!
ฮ่าแกมาถึง
Wonderful.
แล้ว
You've seen the glorious creations I've made using your D N A.
ดีมาก เห็นแล้วใช่ไหม ว่า ฉันสร้างอะไรมาจาก ดี เอ็น เอ ของแก
Imagine what I'll do when I have the rest.
คิดสิว่าฉันจะได้อะไรอีกถ้าได้ที่เหลือมา โอ้ย มา ต้อง
I'm taking this fight to the supersonic.
เอซาเลครับ โอเคยังยังไม่ได้เฮ้ยกันกันกันโอเคอืมอืมกันอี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 เก่งเก่งเหรออืมอืมกันอืมอืมกันอ๋อยังยังยืนยืนทำอะไรอืมเฮ้ยกันกันเออืมไม่โดนโอเคเราจะ play safe ครับต้องช่วยเกวนชุบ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 เฮ้ยกันโอเคโอ้โหง่ายครับไม่ยากเท่าไหร่อืมอะไรไหลเราอืมกันโอเคอืมโอเคบอกได้หมดครับอืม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 มันไม่ค่อยตีเราครับได้อยู่อืมกันอืมอืมนั่งลงเลยจ๋อไปแล้วครับไปดีกว่า ไปไหน อืม อืมอ่าล่วงล่วงอ่าล่วงก็เสร็จอืม มา นี่เอ็กซเรย์ครับ สามเหลี่ยม อืมกระแทกหน้า โอเค เฮ้ยโอ้โหพลังหมดอุ้ยโหโอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นไอเนโมโอ้ยอืม อืมเก่งเก่งรออืมโอเค อืมอืมมาเครื่องพังแล้วสิอืมอืม อืม อืมกันกันโอเคได้อยู่ อุ้ยอืมกันโอเคทันอยู่ครับ อืมมันมันไม่ทำอะไรแล้วอืมอืมเตะเตะจุยอืมลีลาเยอะนะ อืม ลีลาเยอะอืมลีลาเยอะ อืม อืมอืมอืมรัวๆครับไม่ต้องใช้ท่าอะไรเลย กันกันโอ้โหหลบได้หมดโคตรเทพ ไปแล้ว ลิงเหรอ มีลิงไม่ใช้ อืมดักเลย ล่วงล่วงแล้วก็สัตว์ครับอืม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 มา มาฮิตบายครับ กดไลค์กดโอ เฟลมอน ไฟมา โอเคมา อุ้ย โอเคหมดครับหมดก๊อกหมดก๊อก เฮ้ยเฮ้ยชุบ โอเคแม่งเล่นเราหมดก๊อก มาฮิตบัส อืม อืมดรเนโมอืม มาไฟมา อืมอืมรับไปอืมเอาตีไปดิกินอืม งงดิอืม อืมกัน เฮ้ย โอเคเคเคอืมกันได้หมดเอ้ยอืม ไฟมาเอ้ยเคกันโอ้ยอืมโอ้ยกันโอ้โห เคกันมันเริ่มแล้วครับอืมอืมเรียบร้อย พังแล้วครับ โอเคตุ่มเดียวครับ โอเคไม่ทันเอ็กซเรย์ครับ เอ้ยนี่ ลงมาไอ้หนุ่ม อืม ไปเป็นเบนครับ มาโฟอาร์มนี่เอาไปเลยสี่มัด โอ้โห กดโอลบ อืมเฟียง สาไอ้สี่เหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมอืมอันเนี้ยสามเหลี่ยม ไปเลย จับปลาเก๋ามาให้หนึ่งตัว อืม นี่ฮะไปคุยกับนีโม่ โหแรงเอครับ ถึงไม่เอสแต่เออยู่
Gwen!
เกวน
Grandpa!
ปูเบนโอ้โห กอดอืเขิน
So, I assume you avoided becoming a hideous mutant freak.
แล้ว โดนจับ แปลงพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดตัวไหนเนี่ย
Barely.
ฮะ
Too bad I can't say the same for you.
แย่นะที่เถียงออกเถียงไม่ออกเลย
Whoa. What in the world was Animo doing with a satellite communicator?
อุ้ย แอนิโมมัน ทำอะไรเกี่ยวกับ
Talking to Vilgax.
ดาวเทียมเนี่ย หลังๆมันก็พูดถึงวิวแก๊ กอะครับปู่
Apparently they're on each other's buddy
มันน่าจะเป็นเพื่อน
Squidface is orbiting the Earth right now.
ใหม่แล้วแหละ ไอ้ ปลาหมึก นั่น
He's planning to suck the entire planet into the null void.
กำลังจะมาที่โลก นี่แหละ แล้วมันจะดูดโลกเข้าไปใน
We are gonna need help.
มิติโนวอยเอ้ยมิติ มิติเนามิติเนานะครับ
Lots of it. Come on.
เอาละเราต้องการความช่วย
We're heading to Washington, D C
เหลือ ไปเถอะ
Cool!
ต้องไป วอชิงตัน แล้ว
While we're there, do you think we can get a law passed making it illegal for you to enter a kitchen?
แจ๋วดิ อย่างนี้จะไป ออกกฎหมายที่ทำให้ปู่ผิดกฎหมายเวลาเข้าครัวเลย เรียบร้อยครับโหมาแล้วครับ น่าจะได้บวกกับวิวแก๊กแน่นะครับอนิโมถูกเปล่าแล้วครับ มันจะเอาโลกเข้าไปมิติเนาเลยครับ โอ้โห นี่ครับแรงเอโหภูมิใจเนี่ยดรเนโมโดนจับแล้ว ไป ดู next location เลยครับ ต่อไปครับเป็น โอเคสำหรับพันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Fury Anderson ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ